ไหนวะ ไอ้ตอด พี่นัทแม่งไปไหนวะ
ปิ๊กยอมตายก่อนไหมจะได้เริ่มใหม่
ก็ยิงดีนัดก็อยู่เฉยๆอ่ะ
นี่ได้เวลาแคส
แบบไอ้เหี้ยแบบแม่งอยู่ตรงหน้าถ้าเกิดเป็นโต๊ะนี่โต๊ะแม่งจกตายแล้ว
เย จกตายไม่ฉกด้วยจกเลยอ่ะ
นี่กูไม่ได้แค่ใบ้อ่ะนี่กูบอกเลยยังไม่รู้อีกเหรอ
โต๊ะเลยเหรอพี่จริงเหรอ
กูนี่มึง
ไอ้วะ
เจอลูกกัน
แกล้งมองไม่เห็นหรือว่ามึงไม่เห็นจริงๆ
ไม่เห็นจริงพี่
โอ้โหนี่แม่งไม่มีวัวผสม
ที่ตาบอดหรือตาบอดวะ
แม่งอยู่ไหนวะ
คือถ้าเกิดเป็นโต๊ะนี้โต๊ะแม่งฉกตาย ต้องบอกเลย
โต๊ะฉกตายเนี่ยเป็นยังไงวะ
โอ้ยเหี้ย
ต้องเป็นโต๊ะที่น่ากลัวมากแน่นอน
อยู่ใกล้ๆนะกูจะเอาขาโต๊ะกระแทกหน้ามึงแล้วเนี่ย <laughs> อยู่ตรงไหนกันเดี๋ยวไม่มาสักที
ไหนวะ
เฮ้ยเมื่อกี้รู้สึกว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยตรงไปตรงไป
เอาตกเลย
หลัง เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาขวาดิห้องขวา
เลี้ยว ขวาแล้วก็ขวาอีก
ตรงขวา
แล้วก็ขวาอีก
เห็นเปล่าไอเตาแก๊สอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ยิงดิยิงเลย
มึงยิงเลยเหรอ
ยิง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 เตาแก๊สยิงเตาแก๊ส
แกจัดไป
มันปลอมเป็นเตาแก๊ส
ยิงเตาแก๊สแล้ว
อ่ะไปตายไป
ยิง
มันเปลี่ยนไปดูคนอื่นไอ้สัส What the fuck nigga
ห้องไหนวะห้องไหนดีวะห้องไหนดีวะ
แอบเร็วๆดิ
เฮ้ย
อุ้ยเยสกูเป็น
เร็วๆ
hunter แล้วกูรู้อยู่ไหน
เท่เลย
นี่ เฮ้ยเรายิงปืนไม่ได้อะมันบั๊กอะ ควย
อ๋อไอที่ยิงปืนไม่ได้ใช่ไหม
แล้วก็คลิกตีไม่ได้ด้วยอะ
ต้องไปปรับต้องไปปรับต้องไปปรับ
ปรับยังไงอะ
ปรับตรง button มันเปลี่ยน button หนึ่ง
เฮ้ยมันมา
มันเปลี่ยนป๊อป
เหรอ
ห้องนี้กันเมื่อกี้เนี้ยมันไปไหนแล้ววะ
มันเปลี่ยนปุ่ม attack
กดยังไงเปลี่ยนยังไง
เนี่ย แจกันมันล้มอ่ะ
เปลี่ยนตรงไหนวะ ไหนห้องไหนห้องไหน
กดไอ้นี่ดิกด
เนี่ยแจกันมันล้มอ่ะ
เลือกอะ
กดเลือก
กดเลือกแล้วกดที่ไอ้ที่มันพวกเปลี่ยนปุ่มแต่ละปุ่มอะ หาไอ้คำว่า
ESC
attack อะ
ESC แล้วทำไมแม่ง
เนี่ยนี่ไงโหไอสัตว์รู้เลย
อ๋อนี่ไง อันหนึ่งนะ
ขนาดคุณยกล้อเลยเนี่ยลบกู
ไหนวะ
ไม่ได้มันออกไม่ได้
แล้วกด use default มันไม่ทำให้วะกูงง
เฮ้ยเอาเหี้ยเอาทำไมกูออกไม่ได้
เฮ้ยได้แล้วโอ้โห คุยอะไรคุยอะไรครับ
หายละ
เฮ้ยใครเดินใครเดินไอ้สัตว์
เฮ้ยใครแม่งเนี่ยไอตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ
ตัวไหนเฮ้ยเนี่ยไอ้สัตว์ เป็นไงล่ะกูฉลาดเว้ย บอกแล้ว
มา
กู
โคตร epic อะเอาเดียว
โกงสัตว์หมา เฮ้ยเฮียตกใจ ในห้องนี้ไม่มีแล้วล่ะ
อะไรวะ
ยก
มาโคตร epic
อย่าให้กูรู้นะกูเห็นใครขยับนะมึงตาย อ่ะใคร เลือดกูเหลือ55ได้ไง
เฮ้ยมึงมาทำอะไรตรงเนี้ย
ไอ้สัตว์
เป็นคนนิ่งอะเนียนเนียนเฮ้ยไปแอบในเครื่องซักผ้าดิกระโดดเข้าไปในกระโดดเข้าไปข้างในเร็วไม่มีคน
พัดมึงอย่ามาตอแหลมึงไม่พูดหรอกถ้ามันอยู่แถวนั้นน่ะ
เข้าไป ในเครื่องซักผ้าในเครื่องซักผ้า
ตั้งแต่ยิงเตาแก๊สแล้วอ่ะ
ในเครื่อง เฮ้ยเข้าไปเร็วเครื่องซักผ้าใหญ่อะที่มันเป็นรูๆอะเห็นปะน่ะ
ตรงไหนวะ อ๋
เข้าไป
ใครจอยเข้า
อ
อะไรวะ
มาวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยไอ้สัตว์
หนี
ไม่ได้แดก
ไอ้เหี้ยเฮ้ยจะยิงมาดิมัน ไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่ไหนแล้ววิ่งมันวิ่งออกห้องนี้ไปแล้วเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่าบังอ่ะ
ไปวิ่งวิ่งเอาชีวิตรอด
ไอ้สัตว์เลือดเหลือ 5ไอ้สัตว์
อ๋อ
โมเมนต์อะ
ไอ้สัตว์
ไอ้เอาเฮ้ยอะไรวะหาไม่เจอแล้วอ่ะ
ไป เฮ้ยซอกตึก
เดี๋ยวกูตายตรงรถไอ้สัตว์
แอบ เฮ้ยแอบตรงนั้นแอบตรงนั้นไปแอบตรงนั้นหลังประตูหลังประตู
เดี๋ยว
อุ้ยแอบ แล้วก็ปิดประตูใส่ตัวเองอะ
เนี่ย
แอบเนียนเลย
เอาไอ้สัตว์เฮ้ย ไหนวะ
ไหนวะ
ไอ้เหี้ยมึงดี
มันไปไหนแล้ววะ
โอ้ย ไอ้สัตว์
เอา
เจอแล้วเหรอ
ยัง
แล้วยิงอะไรเอายิงเอาตัวเองตายอะไรวะ
ลอง
ตัวเองตาย
ไอ้เหี้ยกูพลาดได้ไง อยู่ไหนใบ
อ๋อใบเนี่ย
ครับ
เฮ้ยอยู่ไหนอ่ะ
ตรงลง
แบบ
ห้องเตียงนัดห้องมีอุ้ย
โอ้ โอ้โชคตาย
อุ้ย
เฮ้ยไอ้มันเนี่ยนานมันวิ่งออกไปแล้ว
เอาไปไหนอ่ะ
ไม่น่าวิ่งเลยอย่าวิ่งดิแอบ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 
มันอยู่ด้านนอกมั้ง
เลย วิ่งเลยอีกแล้ว
อยู่ด้านนอกมั้งปิ๊ก
มันจริงดิ อยู่ไหนวะ
ด้านนอกมั้ง
เอ้ยเอ้ย แอบแอบแอบตรงนั้น
อยู่นี่แหละพี่นี่แหละเนียนเนียนที่สุดละ
มีแล้วใช่ไหม
อยู่ในศพกูวะ
โคตรกลมกลืนอ่ะ สีโคตรกลมกลืน
อยู่ไหนอ่ะ
ไหน ใบเร็ว
วิ่งพลาดแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ย เฮ้ยมีแอบ
ดูนั่น
เฮ้ยอยู่นั่นไงนะข้างในนั้นมันอยู่ข้างใน
อยู่ตรงไหนวะ
ประตูใส่ด้วย
เฮ้ยเรามันอยู่ด้านขวาไปตรงไป
อุ้ยชน
มีโดนด้วย
หาดูทุกห้อง เร็ว10 วิ10 วิปรากฏตัว10 วิปรากฏตัว ออกมา
ไหนวะ
โชว์ตัวหน่อย
ออกมาดิ
วิ่งอยู่ไหน
เอ้ยวิ่งออกมาดิ
อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้มีเลือดนะโอ้เนี่ยยิงมัน
นี่ไงวิ่งไปแล้ว
ไอ้สัส แม่งชนะ
โอ้
อ่า
บ้าตาย
เวลา
ไอ้สัสเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดน
ทำไมมันห่างวะ
เฮ้ยถึงเวลาของเราแล้วเว้ย
พี่เข้ามา นี่เดี๋ยวมึงเจอ กูจะเย่แม่งให้หนัก
ไปแล้วไอ้เหี้ย กูเนียน
ไอ้สัส
บ๊ายบาย
ไอ้สัส
อย่าให้รู้นะ
อ้าวพี่อ๋อเพื่อ
อ้าวชิบหาย
เฮ้ยเดี๋ยวเวลาของเราเร็ว
ไม่มีการปิดประตูด้วยนะครับแหม
อ๋อเหมือนจะให้เรารู้ว่าอยู่ข้างในอ่ะ
ไอ้สัสไอ้สัส
ไม่ธรรมดา
เออว่า
ไอ้เหี้ยกูลืมปิดประตู
ผมชักเริ่มไม่แน่ใจกับพวกนี้แล้วสิ
เออ
ไหนวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเพิ่งวิ่งผ่านกูไปเลยสัตว์เกือบแล้วเกือบแล้ว
อย่าให้รู้
ใครวะ มันคือตัวอะไร
กาดเลยไม่กาดโอ้โห
อ้าว
ไอ้เหี้ยจะว่าไม่ใช้ระเบิดไอ้เหี้ยขี้โกง แม่งแย่ว่ะ
อย่าให้รู้
โอ้ยเฮียกูรอด
พี่เคียวโคตรเนียนอ่ะ
กูรอดไอ้สัตว์กูรอด
พี่เคียวโคตรเนียนอ่ะ
เดี๋ยวไหนวะ
ก็อยู่แถวแถวนั้นน่ะโหไอ้เฮียหาไม่เจอควาย ไม่มีวัวผสม
พอดีบ้านผมแดกยากคน
ถ้าเกิดเป็นโต๊ะนี่โต๊ะแม่งฉกตายแล้วเฮีย
เดี๋ยว
เอาอีกแล้ว
จบกับโต๊ะ
เอาอีกแล้วไอ้เรื่องโต๊ะตกตายอีกแล้ว
ไหนวะ
อยู่ไหนวะโอ้ยเฮียติดประตู
เฮ้ยเบยอย่าออก
ก็อยู่แถวที่นัดอยู่เมื่อกี้โอ้ย แค่เนียนกว่า แม่ง
ก็อยู่เฉยๆอย่าขยับ
ตีแม่ง ไปตีแม่งเลย อย่าให้รู้นะว่าอยู่แถวเนี้ย
ไม่ได้อยู่นู่นน่ะตรงนัดน่ะ
ไหนวะตรงนัด อ๋อ
อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮียเพิ่งเดินผ่านไปโอ้ยสัตว์เกือบแล้วเกือบแล้วเฮีย
ทำไม
ไอ้เหี้ยพี่เขียวแม่งเนียนเลยจ้ะ
โอ้ยสัตว์
หลบเนียนเนียนค่ะ พวกมึงแม่งกากตด
อย่าให้รู้
เฮีย
ให้รู้
กี่วิแล้วเหลือกี่วิแล้ว
มันปีนขึ้นเหรอวะ
กู2 นาทีอยู่เลย
โอ้โหเฮียกูนั่งรอเป็นชาติ
เฮ้ยนี่ไงแม่งอยู่ห้องนี้เว้ยอยู่กับโคมไฟ
เอ็งอ่ะทำไมไม่หาดีๆ
กูนั่งรอจนหมอยร่วงแล้ว
เอ้า ตีกันเองทำไม
เอ็งหาดีๆหน่อยดีดี
เอาเหี้ยอะไรเอาไอ้เหี้ยพัดแล้วมึงไปตีพวก
ไอ้เหี้ย
<laughs>
อย่าให้รู้ว่าอยู่ในห้องนี้นะ
เอะอะ
ถังแม่งก็กิ้งไปมาไอ้ห้องนี้แม่งน่ากลัว
เฮ้ยเดี๋ยวมันขึ้นไปชั้นบนแล้วเว้ย เมย์มันขึ้นไปชั้นบนแล้ว
โน ใช่เหรอ
เออ
ไปอยู่ไหนกันวะเฮ้ยไม่เห็นมาหากูสักที
ไอ้วะ
สัตว์เอ้ย
แฮะ
พัดพัด
ฮะ
พัดเมียมึงอ่ะเขาบอกฮามาชิมีปัญหา
เมียไหนใครวะ
ลีนุกอ่ะ
ลินุกนั่น ใครวะ
เขาบอกฮามาชิมีปัญหาแล้วเขาก็บอกอ้ากูอาเขียน
โอ
มันก็เลยบอกว่าเฮ้ยอีเด็กอีตุ๊กตาผี
้ อีเด็ก
เอ้ยเหี้ยพัดตีมัวแล้ว
เดี๋ยวก็ตายห่า ไอสัตว์
พัดพัดนั่งยองยองดิ นั่งยองยองดิพัด มึงตีมั่วเดี๋ยวมึงก็ตายอ่ะน่ะไอ้ห่า
นี่อึ้ง
แอบยองยอง
เฮ้ยเดินผ่านไปแล้วสัตว์ <laughs> อีกแล้วอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหลือกี่นาทีเนี่ย
1 นาที 10 วิ Flash
โอ้ย
ยองยองฉียองยองฉี
บอกแล้วว่าแม่ง
เฮ้ย
เป็นโต๊ะฉกตายเว้ย
แม่งไม่ธรรมดา
เออแม่งอะไรเนี่ย
พัดไปห้องอื่นพี่เคียว
อย่าให้รู้แอบอยู่
ยังไม่
ใบเร็วเวลาจะหมดแล้ว ไอ้เหี้ยเขาเป็นขวดมึงก็หาอะไรกันเนี่ย
มัน เขาเป็นขวดตำรวย
เหรอ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็ตีเตียงตีโต๊ะ
เอาเฮียแล้วกูติดเดี๋ยวกูติด
ไหนวะ
อะไรเนี่ย
Java Java ไปแล้วเว้ย Java ไป
กี่วิเหลื
เฮ้ยช่วยด้วยกูติด
อกี่วิเหลือกี่วิ
ผิดอะไร
ออกได้แล้วเว้ย
เหลือกี่วิ เหลือกี่วิ ปิ๊ก
กูติดอะไรบ่อยยิบหายเลยเฮ้ย
30
30
ออกไปกูติดอ้าวกูตายแน่เลยเนี่ยตีอะไรเนี่ย
แม่งเดินผ่านมากี่รอบแล้วเนี่ยครับ แม่ง
ขวดไหนวะ
ก็บอกอยู่ว่าอยู่ตรงที่นัดอยู
คือมั่นเดินผ่านอีกแล้วเว้ย
ขวดไหน
เหลือกี่วิเหลือกี่วิ
10 วิแล้วพี่
12 10 แล้ว
วิ่งข้าม
ปรากฏตัว
เดี๋ยววิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วเร็ว
กูเตรียมตัว กูเตรียมตัวเลย
ไหนวะขวดไหนอ่ะ
ไหนวะ
วู้
อยู่ข้างหลังมึงไง
เองอ่ะไม่หาดีๆบอกแล้วให้หาดีๆบอกแล้วให้เองหาดีๆนี่เราเป็นนักแอบที่แอบเมียนมา
อะไร
แอบเมียนมาด้วยแอบพม่า
เมียนมา
อะไร
มี
เป็นไงเมื่อกี้เห็นเปล่ารู้ว่าเราอยู่ไหน
น็อป
เราจะบอกให้
อยู่ในห้องน้ำ
โอ้โหอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันเปลี่ยนเป็นตัวอื่นไม่ได้อ่ะ
Prop Hunt แม่งเป็นเกมเป็นศาสตร์แห่งเกมตอนแหล
เอาเร็วเร็ว3 2 1เอาหลบยัง
มึงโดนไอ้สัตว์
อ่ามา
โดน
กูซ่อนแม่งไม่โคตรจะเนียนเลย
เห็นมึงขยับเมื่อไหร่นะกูยิงระเบิดใส่เลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย <laughs>
อุ๊ย
ไอ้สัตว์
เบอย่าเล่นระเบิดมันขี้โกง
เอาเหรอเขาขอโทษนะ
เสียงอะไรวะ
รอบนี้จบเร็วแน่นอน
เอาอีกแล้วเฮียเตียงเฮียนี่ขึ้นมาอยู่บนนี้อีกแล้วใครวะ
ดมกาวอยู่ที่แก่ง <laughs> ดมกาวที่แก่งเนี่ยนะ ไม่ธรรมดา
ไม่มี <laughs>
บอกเลยว่าที่นี่ไม่ธรรมดา
โคตรเนียนนะดิ
เห็นป่ะน่ะอันแน่หนีด้วย <laughs> อุ๊ย อุ๊ยเดี๋ยวก่อนอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยลุกทำไมเอ่ยมองอะไรอ่ะ อย่านั่งดิ <laughs> โอ้ยโอ้ย
นี่แกนี่แก
โอ้
เอาเฮ้ย ไหนบอกอย่าเล่นระเบิด
ดูดิ
<laughs> ไอเด็กดอกใช่ไหม ไอสัตว์
ตลอดไอ้เหี้ยพัดแต่เตียงแม่งเกยกันอยู่แล้วก็ว่าแม่งตัวอะไรวะ
นอนไหน
แน่นอน
เฮ้ย
ผมไม่เตียง I'm a bed
เฮ้ยติดเที่ยแล้วเนี่ย เฮ้ย
ปิดเหล็ก
เอาเฮ้ยไอเหี้ยอ้าว
เฮ้ยกูไม่ได้จะเป็นอันนี้
กดสิงกดอะไรวะ
โอ้ยแม่ง อ้าวเหี้ยแล้วอ้าวขวดแตกหมดแล้วกูจะเป็นขวดได้ไงวะ
นัดอีก9 วิเอาเลยเว้ย
เฮ้ยเกิดแล้วเหรอ
เฮ้ย
ทีนี้เราพวกเจ้า
เฮ้ย
ข้าจะไปตายอีก
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหห้องนี้มัน
อ้าวไอ้เหี้ยรู้ได้ไงวะ
มันรู้ได้ไงวะ
มันรู้ได้ไงวะ
เห็นขยับอยู่
โอ้โหโคตรเหี้ยเลย
ปืนแม่งยิงโคตรมันจะไม่ตรงเลยเฮีย
ไอ้สัตว์เอ้ย แอบช้าเกินไป เนี่ย
ไอ
เฮ้ยอยู่แถวนี้แหละเชื่อหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยแล้วเลือดกูเหลือหนึ่งกูโดนทีเดียวก็ตายหาแล้ว
มันขวดมันเลือดหนึ่งอยู่แล้ว
ปวดตำรวยแน่นอนนะ ไปไหนวะ
ขาดแม่งเลย
เหลือ50
ไอ้เหี้ย ผมนี่อึ้งไปเลย
ฉันเหลือ 5แล้วนะ
เหลือ 5 แล้ว
หากูไม่เจอหรอกโอ้กากโดดไอ้เหี้ย
<laughs>
ไม่ต้องมา เฮ้ยลีนุก
เอาลีนุกมาเว้ยเฮ้ย
อย่าให้เขารู้
แล้วมันไปส่อง hunter ได้ปะ
ได้
อ๋อ
ครับ
ในปิ๊กบอกห้ามเล่นระเบิดทำไมปิ๊กเล่นระเบิด
ว่าพวกเป็ดอยู่ที่ไหน
เปิด
อ้าวมึงทีมกูมี3 คนแล้วโอ้โห
โอ้ยทีมนั้นแม่งขี้โกงว่ะ
ขี้โกงเหี้ยอะไร
ขี้โกงที่สุดเลย อุ้ยค้าง
ก็ เออค้างเลยวะ
เอาเฮ้ยมึงหาดิหาดิ
อ้าว
อ้าว
หลุดใครหลุดอ่ะ ก็
เฮ้ยเมื่อกี้กูได้ยินเสียงเดินด้วยแหละ
กูยังไม่ได้ขยับเลยค่ะ
ใช่เสียงเดินพวกตัวเอง
พี่เคียวมันอยู่ไหนกันนะ
มองไม่เห็นได้
กด W เอ้ยกด Space Bar ดิ
ก็กดแล้วมันดูได้แค่ตัวปิ๊ก
กดแล้วก็ทำเป็นตัวผีอ่ะ
Where the fuck
เลื่อนได้
เลื่อนไม่ได้ โอ้ย
ไหนวะ
อะไรวะเนี่ย
What the fuck อยู่ไหน
ใบให้ว่าเป็น คุณตำรวจ
กูเป็นขวดอะกูบอกแค่นั้นอะ
ขวด
หาให้เจอ
โคตรขวดเลยขวดหลายรอบเหลือเกิน
เออ
โอ้ยปิง500โอ้พระเจ้า
แม่
ปิงราคาแพง
อ้าวฮัทเมียมึงออกจากเกมอีกแล้ว
แม่งอ้าว
ลากอดเอื้อ
<laughs>
AIA ประกันภัย
เดี๋ยวกูเจอ
โอ้ดูปิงไอ้พัดดิไอ้เหี้ยพัดปิง500อะ
โอ้
โต๊ะฉกตายไอ้เหี้ย
แล้วเว้ย
ไหนวะ
โทฉกตายเดี๋ยวกูจะไปฉกตามึงนี่กูเป็นขวดเนี่ย เดี๋ยวก่อน อยู่ไหนกันวะ
ไหนวะ
ตื้อตื้อตื้อ
อยู่ในห้อง
ตื้อตื้อตื้อ
อยู่ในห้อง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 
เออกูอยู่ในห้องเว้ยพัดกูอยู่ในห้อง
เดี๋ยวตายแล้ว
ตายแล้ว ไหนวะ
เดี๋ยวเหลือ30 วิสุดท้ายจะออกวิ่ง
ห้องนี้แม่งเหมื อนมีชุดไอรอนแมนอยู่เว้ย
เออมีพลังงาน
เออ
เอาเก็บ
เฮ้ยรู้แล้วเว้ยห้อง
ที่
มันมีเตารีดด้วย
ไหน
เอ้ย
มันมีเตารีดในห้องอ่ะมันมีเตารีด
มีเตารีดด้วย
เออก็ iron นะเหล็กอะ iron
อ๋อ
เฮ้ย
รีด
ไปทำอะไรอยู่ข้างในอ่ะ
มันเป็นเหมือนไอ้วงกลมตรงกลางไอรอนน่ะ
กูไม่ทันมุกเลย
ออกมาข้างนอกออกมาข้างนอก
วงกลมตรงกลางไอรอนแมนน่ะ
ไอ้
พี่เคียวหยุดพูด
ออกมาห้องข้างนอกออกมาห้องข้างนอก เร็วๆ
เฮ้ยกูบอกว่า 30 วิสุดท้ายกูจะออกไปวิ่งมันยังไม่ถึง
ออกมาข้างนอกเลย ออกไปข้างนอกเลยเร็วๆเร็วๆนี่ในห้องเล็กๆข้างนอก
แต่ไอ้ Java อยู่ไหน
ไม่รู้อ่ะ
อืม
ต่อไป
อืม วะ ไหนวะ
หลอกมามันก็มาว่ะ งง นั่นไงนั่นไง รถแดงรถสีแดงนั่น ขวด
โอ้ไอ้เหี้ย
ยิง อ้าวหลัง
อยู่ตรงห้องเครื่อง
ทำอะไรอ่ะ
โคตรเดียดเลย
ข้างหลังห้อง ยิงแล้ว หลังห้องทางซ้าย
ไอ้สัส
ยิงดิยิง
หลบ ตายห่าน
ก็ ไอ
ไอ้สัส ทำไมรอบที่แล้วกูแอบไม่ได้
เออ
อย่าให้กูเจอ
ปิด
ทำไมปิงกูน้อยกว่าคนอื่น
ตกลงเล่นระเบิดได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ห้ามเล่นระเบิด
อย่าเห็นปิ๊กยิงนะ
อ้าว อ้าว
เงื้อ
อ้าว
ระเบิดแล้วสงสารพ็อปไม่ดีไม่ดี
อ๋อน่าสงสารระเบิดทำลายล้างได้เยอะเฮ้ยไปออกเดินท่อ
เออ แม่งยิงทีตายทีละ3ตัวอย่างเงี้ยอยู่ใกล้ๆกันอะ
กูรู้ไอ้สัตว์
รู้ด้วย รู้ด้วย
สัมผัสได้
หาฉันไม่เจอหรอก กูขยับไม่ได้ด้วยสัตว์
กูก็เห็นมึงขยับไม่ได้สักรอบไป
อ่ะ
ไอ้เหี้ยรอบ
ไอ้รอบเนี้ย
เฮ้ย
ที่แล้วก็เป็นเตียงไอ้ค่ะ
ไอ้รอบเนี้ยไอ้รอบเนี้ย fail ยิ่งกว่า fail อีกอะ แม่งมองไม่เห็นคนอื่นด้วย
ไอ้เหี้ยไปไหนกันวะ
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนเว้ย
หาฉันไม่เจอหรอก
เฮ้ย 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 เอเอเค เออ
พวกเจ้าลบเลิกความคิดซะเถอะที่จะหาข้าพเจ้า
เขาเดินมาแล้วครับเขาเดินมาแล้ว
ไหนไหนไหน
เขาเดินมาแล้วฮะพี่นัทครับ
นี่ใครอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย
โอ้ยบอย
ถังเหี้ยเยอะแยะเนี่ย
เฮ้ย
ไหนวะ
นี่ลีนุกอยู่ฝั่งนู้นเหรอวะ
กูชนทุกอันน่ะ
พี่นัทเคยเห็น ถังฉกคนปะ
ไอ้เชี่ยแม่งย้อนว่ะโหกวนตีนแล้วไงจ้าว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอออย่าให้เจอยิงให้ไส้แตกเลย แต่ก็หาเราไม่เจออยู่เลย
แม่งย้อนคำไปสัตว์เคยเห็นถังจกคนเปล่าไหมเนี่ยมึงเดี๋ยวก่อน
ขยับนิดนึงดิขยับนิดนึง ขยับนิดนึง
อันนี้ขยับ
มันมากันเต็มเลย
อันนี้ขยับจนเบื่อแล้วอ่ะไม่มีใครเห็นกูดี
กดยกยังไงวะกดยกถังยังไงอ่ะอีค้างเหรอหรือกดอะไร
ไม่รู้
กด
ยกไม่ได้
ยกได้นี่
แต่ก่อนมันยกได้มันใช้เครื่องไหมเหรอ
ก็ตอนนี้มันยก
เฮ้ยไอสัตว์เห็นแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
ถังชกคนเฮียอะไรขวดชัดๆเลยบอกกูถังกูก็หาถัง แม่ง
โอ้โหเป็นไง
ไหนวะ
มูเมนต์
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
มูเมนต์นั่นส่งพลัง
ไอ้สัตว์เลย
โอ้โอ้โห
โอ้ยเอา
หาก็ไม่เจออยู่ดีอ่ะ
โอ้
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย อ้าฮ่าฮ่า
อ่ะ
อ้าฮ่าฮ่า ไหนไอ้พัด อยู่ไหน
โอ้
กูยิง Java ได้แล้วไหนอยู่ไหนพัดอ่ะ
ไม่บอกหรอก
ไม่รู้อ่ะ
อยู่
พัดมึงอยู่ไหนวะ
ใบ
แต่ว่าเห็นใช่ไหม
ไหนอะข้างนอกเปล่า
เฮ้ย
ไอ้เชี่ยพัดเขาหลบไม่เคยเนียนเนี่ย
อย่าทำตัวมีพิรุธ
เราคิดดูดิเตียงมันก็วางกันอยู่คนละทางเลยนะเว้ยอยู่ดีมีเตียงอันนึงไปวางอยู่ข้างบนด้วย
ไม่ธรรมดา
อย่าทำตัวมีพิรุธ
มันแปลกปะล่ะไอ้เหี้ยเตียงหาเลยไปวางเกยกันอยู่
อ้าว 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 ก็มีรถ
ไอสัตว์กูว่าโต๊ะทำไมมันอยู่อย่างนี้อีก
แม่งโคตรพิรุธเลย
นี่กูนิ่งที่สุดแล้วนะเนี่ย
ไอสัตว์นี่เดี๋ยวกูเป็นไอ้นี่
ถ้ามันปิงจนสูงเรื่อยๆวะ
ไอ้แม่งเปิด ไว้แล้วไม่ปิดวะ
เออได้แล้วได้แล้ว ไอสัตว์ไอสัตว์ไปแล้ว เฮ้ยอย่ากั้นกู ไอสัตว์ ไอสัตว์ นี่ไอ้เหี้ย
อย่าให้เขารู้ ว่ากู-1เลยฉันเอ้ย
เหี้ยแล้วใครเขาไปหนุนกูเลยวะเนี่ย
แม่งตีหนึ่งแล้วอ่ะเนี่ยว้าว
วาบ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 
อ้าวชิบหายแล้วไงเดินไม่ได้อ้าว
วาบ
อย่างแรกกูเช็คเลยกูเช็คข้างนอกเลย
เช็คที่เดียวกันเลยเฮ้ย
ไปละ
เฮ้ย คน
เฮ้ย
สองห้องว่า
เฮ้ย
นี่เขาบอกว่า โนอะไรวะ no smoking เขาบอกว่าห้ามมกกันในนี้อ่ะไม่ใช่ อันแน่เฮ้ย
ไอสัตว์
อันแน่ให้
โหสัตว์
แต่
พี่เคียวเป็นตัวอะไรอ่ะ
เอาค้างอีก
เป็นขวด
ต้องรวยอีกแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วไปขวดไม่ต้องเลือดหนึ่งทุกรอบเลยวะกูเบื่อจัง
เล่นแต่ขวด ก็มันเป็นของสิ่งเล็กไง
เฮ้ย
เฮ้ยผมว่าฝั่งนี้ไม่มีหรอกเว้ยพี่ มันต้องเป็นแหล่งรวมนั่นไงใครเปิดประตูให้
แรงรวมนี่ห้าง
ใครเปิดประตูให้กู
อ้าวตายห่าไปหนึ่ง
อ้าวพัดเมียมึงตายแล้ว
ไม่ใช่เมียกู นั่นมันใครไม่รู้
อ้าวสัตว์
สงสัยเป็นคนสวนแถวบ้าน
อะไรวะ
โอ้ไอ้เนี่ยกูต้องทำอะไรสักอย่าง
เก็บหมดเก็บหมด
เฮ้ย
เหี้ยเลยค่ะ
แม่งไอห้องนี้มันก็เปิดเครื่องไอ้นี่ไว้ซะดังเลย
แม่งกูขยับไม่ได้เมื่อกี้ถ้ากูขยับแล้วกูวิ่งหนีไปแล้วโว้
โอ้วะ
บอกแล้วมันต้องเป็นแหล่งรวมเว้ย
เฮ้ยเจ้า ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เฮ้ยไอ้ Java อยู่ข้างล่างเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยแม่งวิ่งกันอยู่ข้างล่างเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันขึ้นมาข้างบนแล้ว
ผมนี่อึ้งไปเลย
<laughs> Java เคยเห็นถังฉกหน้าป่ะ
ไม่มี อัน
เคยเห็นถังฉกหน้าป่ะ เอาโง่เลยยิงถังยิงถัง
ขึ้นไปทำอะไรวะ แต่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  มันเกมเงียบนี่วะ
ศาสตร์แห่งการตอแหลอยู่ที่นี่
เฮ้ยกูโดดออกไม่ได้กูบักอีกแล้ว
ไหนอยู่ไหนวะพี่
เฮ้ยปิงกูลดแล้วเว้ยไงปิงลดแล้วเว้ยไม่ต้องเศร้าเด็กๆไม่ต้องเศร้า
ปิงรถ
ปิงฉันลดแล้วพวกนายตายแน่
ทำไมของกูไม่ลดมั่งวะ
นัดเดี๋ยว้
โอ
จะให้มันเหลือศูนย์เลยไหมล่ะ
ปิงฮะ
ก็ดีนะ
โอ้นั่นปิงหรืออะไรวะน่ะ เฮ้ยตกใจพูดกับเอง เปิดประตูออกมาตกใจหมดเลย
ไอ้สัส โอ้ยเสียวเสียว
ไหนวะ
อยู่ในห้องน้ำอ่ะ
แม็กก็คิดนะ
ว่าแม็ก
ว่าเขาก็แอบอยู่ตรงนั้นทำไมแม็กไม่เจอ
นะ
แม็กชอบ
เดี๋ยวน้องแม็ก บอกให้ไปหาน้องแม็ก
แม็กก็คิดนะว่ามึงจะตีกันเองทำไม
ทำไมถึงมาสาย
แม็กชอบโดด
ทำไมแตก
ทำไมถึงมาสาย
เชียแล้วมันก็ตีกันเองอยู่เนี่ยเอา
อะ ทำไมถึงมาสายไอเด็กอวดดี เด็กอวดดี
โอ้
ไอเด็กอวดดี
ครูแม่งโหดจังวะไอ้เหี้ยมึงดูเลือด
การตีอาจารย์เนี่ย โหแม่งเลือดสาดไอ้เหี้ยนี่เราสู้กันเองใช่ไหม ไอเด็กอวดดี
โอ้ยเฮียตกใจถึงไม่ไปยิงกันตรงนี้
ไหนวะ
ยิงแม่งมั่วแล้วตัด
เอาเฮ้ยเบรมันไปใกล้เบรแล้ว
เหรอ
ไอเด็กอวดดี
ทำไมวะ
ออกมาที่วะ
กี่เหลือกี่วิละ
อยู่ไหนวะ
พี่เคียววิ่งออกมาเร็วจะหมดเวลาแล้ว
เอ
กี่วิกี่วิ
25 วิ20วิแล้ว
อ
เบยาอย่าออกมาไม่ออกไม่เอาไม่เอา
กูดักยิงหัวมุมเลยนะ
โชคโคตร
ไอ้เฮียไม่เห็นเหรอ
มึงเขาเป็นขวดเขาวิ่งอยู่ข้างล่างเนี่ยไอ้เหี้ยโง่จัง พัดมึงทำไมโง่จุงกระเบยเฮ้ยเบยาไป วิ่งเร็วเร็ววิ่ง
รู้แล้ว
เอาพี่เคียววิ่ง
อีกเว้ย
ไปไหนแล้ววะ อยู่ดีก็เปิดประตู
ไอ้เฮีย